ในยามค่ำคืนที่เราเอนกายลงบนหมอนเพื่อพักผ่อน ความเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดวัน มักจะถูกปลดปล่อยผ่านการกระทำที่เรียบง่าย และเป็นธรรมชาติที่สุดอย่างหนึ่ง นั่นคือ การหาว วันนี้อยู่กับผมเขี้ยว ในช่วงเปิดฟังก่อนนอน อิงหมอนกับเหมียวอวกาศ มาดูกันว่า การหาว การเปิดปากกว้าง หายใจเข้าลึกๆ และตามด้วยการหายใจออกอย่างรวดเร็ว เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่แล้วอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา และสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ ปรากฏการณ์การหาวติดเชื้อ ซึ่งเราต่างคุ้นเคยดี การที่เราเห็นใครบางคนหาว แล้วจู่ๆเราก็รู้สึกอยากหาวตามขึ้นมาทันที ราวกับเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติที่ยากจะควบคุม แต่ทำไมการหาวถึงแพร่ระบาดได้ง่ายดายถึงเพียงนี้ และที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือทำไมแค่ได้ยินเสียงหาวเพียงอย่างเดียว ก็สามารถทำให้เราหาวตามได้
รายงานฉบับนี้จะพาไปสำรวจเบื้องหลังทางวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของการหาวที่เชื่อมโยงเราเข้าไว้ด้วยกันอย่างน่าประหลาดใจ การหาวไม่ใช่แค่การแสดงออกถึงความเง่ืองเหงาหาวนอนเท่านั้น แต่มันเป็นพฤติกรรมที่นักวิทยาศาสตร์จำแนกออกเป็นสองประเภทอย่างชัดเจน ได้แก่ การหาวแบบธรรมชาติ หรือการหาวที่เกิดขึ้นเองตามช่วงเวลาของวัน ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับความเหนื่อยล้าหรือความเบื่อ และการหาวแบบแพร่ระบาด ซึ่งการหาวที่ถูกกระตุ้นขึ้น จากการรับรู้การหาวของบุคคลหรือสิ่งมีชีวิตอื่น ส่วนที่ 1 วิทยาศาสตร์เบื้องหลังการหาว กลไกทางสรีรวิทยา การกระทำของร่างกายที่ซับซ้อน การหาวไม่ใช่แค่การหายใจเข้าและออกตามปกติ แต่มันเป็นโปรแกรมการเคลื่อนไหวของร่างกายที่มีแบบแผนตายตัว และค่อนข้างจะเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ การหาวประกอบด้วย 3 ช่วงที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ได้แก่ การหายใจเข้าลึกและยาวนาน ตามด้วยช่วงพักสั้นๆ และการหายใจออกที่รวดเร็ว ในระหว่างกระบวนการนี้ กล้ามเนื้อหลายส่วนในใบหน้าและลำคอจะเกิดการยืดและตึงตัวขึ้น พฤติกรรมนี้มักเกิดขึ้นเมื่อร่างกายกำลังเปลี่ยนผ่านจากสถานะหนึ่งไปอีกสถานะหนึ่ง เช่น จากการตื่นนอนไปสู่การหลับ หรือในทางกลับกัน การหาวจึงมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับจังหวะชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นนกลไกทางชีวภาพ 24 ชั่วโมง ที่ควบคุมการทำงานของร่างกายเรา ทฤษฎีการหาวที่ถูกพูดถึง การหาวเป็นพฤติกรรมที่เต็มไปด้วยปริศนา และนักวิทยาศาสตร์ได้เสนอหลาย ๆ ทฤษฎีเพื่ออธิบายถึงหน้าที่ของมัน ทฤษฎีการหาวเพื่อระบายความร้อนในสมอง ทฤษฎีที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในปัจจุบัน คือการที่นักวิจัยอย่างกอร์ดอนแกลลับเสนอว่าการหาวมีหน้าที่ช่วยลดอุณหภูมิของสมอง ตามทฤษฎีนี้ การหายใจเข้าลึกๆในระหว่างการหาว จะนำอากาศที่เย็นกว่าเข้าไปในช่องจมูกและปาก ซึ่งจะช่วยให้เลือดในบริเวณใบหน้าไหลเวียนเร็วขึ้น และระบายความร้อนส่วนเกินออกจากสมองในลักษณะของการแลกเปลี่ยนความร้อนแบบสวนทาง การศึกษาทั้งในมนุษย์และสัตว์ ต่างชี้ให้เห็นว่า การหาวมักเกิดขึ้นก่อน ระหว่าง และหลังสภาวะที่มีการควบคุมอุณหภูมิร่างกายที่ผิดปกติ เช่น ภาวะเครียดจากความร้อน หรือภาวะอุณหภูมิร่างกายสูง ทฤษฎีการหาวเพื่อเพิ่มการตื่นตัว อีกทฤษฎีหนึ่งอธิบายว่าการหาวเป็นการตอบสนองของร่างกาย เพื่อกระตุ้นให้เกิดความตื่นตัว การหาวมักเกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกง่วงนอนหรือเบื่อ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่การรับรู้สิ่งรอบตัวของเราลดลง การหาวจึงถูกใช้เป็นนกลไกในการกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวขึ้นชั่วขณะ โดยการหาวจะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น และกล้ามเนื้อใบหน้าเกิดการตึงตัว ซึ่งช่วยเพิ่มความตื่นตัวทางสรีรวิทยา
ทฤษฎีการหาวเพื่อการสื่อสารในกลุ่ม ทฤษฎีนี้มองว่าการหาวเป็นพฤติกรรมทางสังคมที่มีวิวัฒนาการมาเพื่อเป็นฟังก์ชันในการสื่อสาร หรือการประสานงานพฤติกรรมของคนในกลุ่ม การหาวมักเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนผ่านระหว่างกิจกรรมต่างๆ ดังนั้น การหาวที่แพร่ระบาดไปทั่วทั้งกลุ่ม อาจช่วยให้พฤติกรรมของคนในกลุ่มมีความสอดคล้องกันมากขึ้น ทฤษฎีที่ถูกหักล้างไปแล้ว การหาวเพื่อเพิ่มออกซิเจน เป็นเวลาหลายปีที่ทฤษฎีหลักที่ใช้อธิบายการหาว คือความเชื่อที่ว่าการหาวเกิดขึ้นเพื่อนำออกซิเจนเข้าสู่สมองมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีนี้ได้ถูกหักล้างอย่างเป็นทางการในงานวิจัยยุคหลัง การศึกษาที่ควบคุมปริมาณออกซิเจนอย่างเข้มงวดพบว่า การเพิ่มหรือลดระดับออกซิเจนไม่ได้ส่งผลให้การหาวเพิ่มขึ้น หรือลดลงอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ ทฤษฎีนี้ยังไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์สำคัญอย่างหนึ่งได้เลย นั่นคือการที่ทารกในครรภ์ซึ่งได้รับออกซิเจนผ่านทางสายสะดืออยู่ตลอดเวลา ยังสามารถหาวได้ ข้อเท็จจริงนี้ชี้ให้เห็นว่า การหาวไม่ใช่การตอบสนองต่อการขาดออกซิเจน แต่เป็นนกลไกที่ซับซ้อนกว่านั้น การหักล้างทฤษฎีที่เคยเป็นที่ยอมรับนี้ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ที่ต้องอาศัยการทดลองอย่างละเอียด เพื่อหาคำอธิบายที่แม่นยำยิ่งขึ้น ส่วนที่ 2 ความเชื่อมโยงของการหาวและสมองของเรา บทบาทของเซลล์ประสาทกระจก Mirror Neurons หัวใจสำคัญของการหาวแบบแพร่ระบาด คือระบบเซลล์ประสาทที่เรียกว่า เซลล์ประสาทกระจก เซลล์พิเศษเหล่านี้ตั้งอยู่ในสมอง และมีคุณสมบัติที่น่าทึ่ง นั่นคือมันจะทำงานเมื่อเรากำลังทำกิจกรรมบางอย่างด้วยตนเอง และจะทำงานอีกครั้งเมื่อเราเห็นผู้อื่นทำกิจกรรมเดียวกัน กลไกนี้ช่วยให้เราสามารถเลียนแบบการกระทำของผู้อื่น และยังเป็นรากฐานสำคัญของความเห็นอกเห็นใจ เพราะมันทำให้เราสามารถเข้าใจความรู้สึก หรือเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของผู้อื่นได้ เมื่อเราเห็นคนอื่นหาว ระบบเซลล์ประสาทกระจกของเราจะทำงานและกระตุ้นให้เกิดความรู้สึก หรือความต้องการที่จะหาวตามขึ้นมา การหาวที่แพร่ระบาด ต้นกำเนิดจากความเห็นอกเห็นใจ ทฤษฎีการหาวเลียนแบบกับแนวคิด ทฤษฎีความเห็นอกเห็นใจ Empathic Modeling Hypothesis เสนอว่าการหาวที่แพร่ระบาดเกิดขึ้นเนื่องจากเราตอบสนองอย่างเห็นอกเห็นใจ ต่อความรู้สึกเหนื่อยล้าหรือความเครียดของผู้อื่น การวิจัยจำนวนมากสนับสนุนแนวคิดนี้ โดยแสดงให้เห็นว่าการหาวมักจะแพร่ระบาดได้ง่าย ในกลุ่มที่มีความผูกพันทางสังคมที่ใกล้ชิด เช่น สมาชิกในครอบครัวและเพื่อนฝูง เมื่อเทียบกับคนรู้จักหรือคนแปลกหน้า ตัวอย่างเช่น การศึกษาในสุนัข พบว่าสุนัขจะหาวตามเจ้าของของมันมากกว่าคนแปลกหน้า พฤติกรรมนี้สอดคล้องกับแนวคิดที่ว่า ความเห็นอกเห็นใจนั้นมักจะเกิดขึ้นได้ง่ายกับผู้ที่เรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิด ข้อมูลที่น่าสนใจอีกประการหนึ่ง คือการหาวแบบแพร่ระบาดในมนุษย์ จะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าเด็กจะอายุประมาณ 4 ขวบ ช่วงเวลาดังกล่าวมีความสอดคล้องกับการพัฒนา ทฤษฎีความคิด Theory of Mind ซึ่งเป็นความสามารถทางสติปัญญาที่ทำให้เราเข้าใจว่าผู้อื่นมีความคิดและความรู้สึกที่แตกต่างไปจากเรา การที่ความสามารถในการรับเชื้อหาว พัฒนาขึ้นพร้อมกับความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกผู้อื่น ชี้ให้เห็นว่าการหาวแบบแพร่ระบาดไม่ใช่ปฏิกิริยาสะท้อนที่เรียบง่าย แต่เป็นพฤติกรรมทางสังคมที่ซับซ้อน ซึ่งต้องอาศัยพัฒนาการทางสมองที่สมบูรณ์แล้ว แผนที่ในสมอง ตำแหน่งการหาวที่แพร่ระบาด การวิจัยด้วยภาพถ่ายสมอง แสดงให้เห็นว่าการหาวแบบแพร่ระบาดเกี่ยวข้องกับบริเวณที่เฉพาะเจาะจงในสมองหลายส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณส่วนหน้าขวา Right Inferior Frontal Gyrus และสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประมวลผลทางอารมณ์ และพฤติกรรมทางสังคม Anterior Cingulate Cortex ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบเซลล์ประสาทกระจก การที่เห็นคนอื่นหาวไป กระตุ้นบริเวณเดียวกันในสมองของเราเอง เป็นนกลไกที่ทำให้เรารู้สึกอยากหาวตาม ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันอย่างลึกซึ้งของระบบประสาทที่ควบคุมการเลียนแบบและอารมณ์ ส่วนที่ 3 ความแพร่หลายของการหาวในโลกของสิ่งมีชีวิต จากมนุษย์ถึงสัตว์ การหาวที่แพร่ระบาดในสิ่งมีชีวิต การหาวเป็นพฤติกรรมที่เก่าแก่ และพบได้ในสัตว์มีกระดูกสันหลังเกือบทุกชนิด ตั้งแต่ปลา นก สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่น่าประหลาดใจที่การหาวแบบแพร่ระบาดนั้นจำกัดอยู่ในไม่กี่สายพันธุ์ที่เป็นสัตว์สังคม และมีระบบประสาทที่ซับซ้อน เช่น ชิมแปนซี สุนัข หมาป่า นกแก้ว และลิงบาบูน การศึกษาหลายชิ้น พบว่าการหาวในสัตว์เหล่านี้จะแพร่ระบาดได้ง่ายกว่า เมื่อเกิดขึ้นในกลุ่มที่พวกมันมีความผูกพันทางสังคมที่ใกล้ชิดกัน การหาวแบบข้ามสายพันธุ์ Interspecies Contagion หนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าสนใจที่สุด คือการหาวข้ามสายพันธุ์ ซึ่งเกิดระหว่างมนุษย์กับสัตว์สายพันธุ์อื่น การวิจัยพบว่าสุนัขและช้างสามารถหาวตามมนุษย์ได้ โดยเฉพาะการศึกษาในช้างแอฟริกา พบว่าช้างจำนวน 3 เชือก หาวตามผู้ดูแลที่เป็นมนุษย์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่ และความสามารถทางสติปัญญาที่ซับซ้อนของช้าง บทบาทของเสียงที่ได้ยินแล้วต้องหาวตาม คำถามสำคัญของเรื่องนี้คือ ทำไมแค่เสียงหาวก็สามารถทำให้เราหาวตามได้ การวิจัยล่าสุดในลิงบาบูน เจลาดาส ที่มีเสียงร้องที่ดังและชัดเจนขณะหาว ได้ให้คำตอบที่น่าทึ่ง นักวิจัยได้เปิดเสียงหาวให้พวกมันฟัง และพบว่าลิงบาบูนหาวตามกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเสียงนั้นมาจากสมาชิกในกลุ่มเดียวกัน การค้นพบนี้ชี้ให้เห็นว่ากลไกการหาวแพร่ระบาดสามารถทำงานผ่านช่องทางการรับรู้ทางเสียงได้ และไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการรับรู้ทางสายตาเท่านั้น นี่คือหลักฐานที่ยืนยันว่า สมองของเราได้รับการประมวลผล แนวคิดของการหาว ไม่ว่าข้อมูลจะถูกส่งมาผ่านทางสายตาหรือการได้ยินก็ตาม พฤติกรรมนี้อาจมีวิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อการสื่อสารและประสานงานในสถานการณ์ที่ไม่สามารถมองเห็นกันได้ เช่น ในที่มืดหรือในสภาพแวดล้อมที่รกทึบ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับสัตว์สังคมที่ต้องอาศัยการสื่อสารและการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเพื่อความอยู่รอด ส่วนที่ 4 เผยมุมมองที่หลากหลายและการหาวที่ผิดปกติ เรื่องเล่าและทฤษฎีจากอดีต การหาวเป็นพฤติกรรมที่อยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างยาวนาน และในอดีต ผู้คนในหลายวัฒนธรรมได้ให้ความหมายแก่การหาวในแง่ของความเชื่อทางไสยศาสตร์ และศาสนา ในหลายศาสนาและวัฒนธรรม การหาวถูกมองเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคล ตัวอย่างเช่น ในศาสนาอิสลาม มีความเชื่อว่าการหาวเป็นสัญญาณของการที่ซาตานพยายามเข้าสู่ร่างกาย และทำให้เราดูตลก ดังนั้นจึงมีคำสอนให้ใช้มือปิดปากเมื่อหาว เพื่อป้องกันไม่ให้ปีศาจเข้าสู่ร่างกาย ในทำนองเดียวกัน ชาวอินเดียมีความเชื่อว่า ภูต วิญญาณชั่วร้าย ชอบที่จะเข้าสู่ร่างกายผ่านทางปาก การหาวจึงเป็นช่องทางที่อาจนำไปสู่การที่วิญญาณชั่วร้ายเข้าสู่ร่างกาย หรือทำให้ส่วนหนึ่งของวิญญาณของเราหลุดออกไป สำหรับยุโรปในช่วงกาฬโรคระบาดในยุคกลาง มีความเชื่อว่าการหาวอาจทำให้วิญญาณออกจากร่าง และเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ซึ่งเป็นที่มาของการทำสัญลักษณ์ไม้กางเขนเมื่อหาวเพื่อป้องกันวิญญาณ ความแตกต่างทางพัฒนาการและภาวะทางคลินิก แม้ว่าการหาวแบบธรรมชาติจะเริ่มขึ้นตั้งแต่อยู่ในครรภ์แต่การหาวแบบแพร่ระบาดในมนุษย์จะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าเด็กจะอายุประมาณ 4 ขวบ นอกจากนี้การศึกษาหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่า ผู้ที่มีภาวะทางสมอง ซึ่งส่งต่อปฏิสัมพันธ์ทางสังคม เช่น โรคในกลุ่มออทิซึม ASD หรือโรคจิตเภท จะมีแนวโน้มที่จะหาวเลียนแบบน้อยลง ช่วงแรกนักวิจัยสันนิษฐานว่าสิ่งนี้เกิดจากความบกพร่องทางความเห็นอกเห็นใจ แต่การศึกษาต่อมาได้ให้มุมมองที่แตกต่างออกไป เมื่อผู้เข้าร่วมการวิจัยในกลุ่มออทิซึมได้รับคำสั่งให้เพ่งความสนใจไปที่ใบหน้าของผู้ที่หาว ความแตกต่างในการหาวเลียนแบบก็ลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญ การค้นพบนี้ชี้ให้เห็นว่าสาเหตุหลักอาจไม่ได้อยู่ที่ความบกพร่องทางความเห็นอกเห็นใจ แต่เป็นปัญหาเรื่องการให้ความสนใจกับสัญญาณทางสังคมบางอย่าง เช่น การสบตา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพฤติกรรมทางสังคมตามปกติ การหาวที่บ่งชี้ถึงปัญหาสุขภาพ
แม้ว่าการหาวจะดูเป็นเรื่องปกติ แต่การหาวที่เกิดขึ้นมากเกินไป หรือผิดปกติ อาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงได้ การหาวที่ผิดปกติอาจเป็นอาการแสดงของโรคทางระบบประสาทบางชนิด เช่น หลอดเลือดในสมองตีบหรือแตก เนื้องอกในสมอง โรคลมชัก หรือโรคปลอดประสาทเสื่อมแข็ง นอกจากนี้ยังอาจเกี่ยวข้องกับภาวะที่ส่งผลต่อการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย การหาวที่ผิดปกติยังสามารถเกิดขึ้นได้จากผลข้างเคียงของยาบางชนิด เช่น ยาต้านเศร้า โดยเฉพาะกลุ่มที่ยับยั้งการดูดซึมสารเซโรโทนิน หรือยาที่ส่งผลต่อระบบโดปามีน ความเชื่อมโยงนี้ตอกย้ำถึงบทบาทที่สำคัญของสารสื่อประสาทเหล่านี้ในกลไกการหาว การศึกษาการหาวที่ผิดปกติจึงเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับนักประสาทวิทยา เพราะมันสามารถเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการทำงานตามปกติของวงจรประสาทในสมองของเราได้ บทสรุป บทส่งท้าย การหาวไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาของร่างกายยามง่วง แต่เป็นนกลไกที่ซับซ้อน ซึ่งมีรากฐานมาจากสรีรวิทยา จิตวิทยา และวิวัฒนาการ การหาวแบบแพร่ระบาดเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำความเข้าใจความสัมพันธ์ทางสังคม และพันธะทางอารมณ์ของเรา ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความผูกพันในกลุ่มอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นเมื่อคุณได้ยินเสียงหาวของใครบางคนแล้วจู่ๆก็หาวตามขึ้นมา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือเพียงแค่การเลียนแบบโดยไร้เหตุผล แต่เป็นเพราะสมองของเราได้รับการออกแบบมาให้รับรู้และเลียนแบบการกระทำของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นหรือการได้ยิน เพื่อให้เราสามารถเชื่อมต่อและเข้าใจกันในฐานะสัตว์สังคม การหาวจึงไม่ใช่การกระทำที่บ่งบอกถึงความเหนื่อยล้า แต่เป็นการแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจ และการเชื่อมโยงกับคนรอบข้าง เมื่อคุณเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว การหาวครั้งต่อไปของคุณอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ปฏิกิริยาตอบสนอง แต่เป็นการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งกับคนรอบข้าง และในค่ำคืนนี้ขอให้คุณนอนหลับฝันดีนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาน่าสนใจจากเรา และถ้าหากเพื่อนๆคิดว่าเรื่องราวที่ผมเล่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ให้กับคนที่คุณรักนะครับ